ไก่แจ้สีขาวล้วนนะครับ หนุ่มสาวว่าที่พ่อแม่พันธุ์ ความกลมหางเปิดทั้งคู่นะครับผมตัวผู้สวยมากครับ หน้าหล่อจับครบ ทรงหางดีครับ เมียก็หางเปิดนะครับ เหมาะสำหรับทำพันธุ์เลยครับผม ผู้สั้นเมียกลางครับ คู่นี้ สอบถามพูดคุยกันได้ครับ เกตทำพันธุ์เลี้ยงเพลินๆเลยครับ